Candidate มิวจิกี้ใน gen 3ของเชอร์มีอยู่ 3 คนปาเอฮูโมเน่พี่ staff สั่งคนนี้คนเดิมก็ได้บอกไว้ว่ามันต้องคนนี้แล้วเพราะมัน peak ที่สุดแล้ว <laughs> คือจริงๆอ่ะการที่มี band เล่นนะคะมันถือมันเป็นการดัดแปลงแบบหนึ่งซึ่งทางญี่ปุ่นไม่
อ่า
อนุมัติขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ให้เปิดได้ถ่ายช่วง encore หลายเพลงมีแค่เพลงที่เป็น original ที่เราเล่น band แล้วก็สามารถถ่ายกันได้อะไรเงี้ยทุกคนคะ Rumor บรรจุลงซิงหลักนี่ปฏิเสธให้ตรงนี้ไม่มีแน่นอน1,000,000%ถึงแม้เราจะแปลเพลงไว้แล้วก็ตามรอดูว่าจะมี gen ไหนในอนาคตทำถึง
ขอฝากได้ไหมให้รักกันต่อฉันขอรับฝากเธอเช่นกันมีเธอข้างฉันทุกเวลา
โหดมากใช่ครับ setlist ต้องโหดมากแล้วครับใครเธอแล้วพวกนี้คือใคร gen 3ดูแลมาตั้งแต่แรกทำไมเราจะไม่รู้ศักยภาพน้อง
ทำได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ลองดูแหละคือ setlist นี้มันเหมือนแบบจริงๆมันมีเปลี่ยนบางเพลงเนาะถ้า setlist หลังไม่เปลี่ยนแต่ unit อะเปลี่ยนถูกป่ะ
Unit ใช่ค่ะ unit จะเปลี่ยน
เพราะว่าตอนที่เชอคิด setlist ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วคุยประชุมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยมาประกาศน้องว่าใครอยู่ unit ไหนใครจับกลุ่มกับใครเพลงไหนใครจะยืนประมาณไหนบ้างอะไรเงี้ยได้ประมาณมากๆไว้คร่าวๆแล้วอะไรเงี้ยคิด setlist โครงใหญ่เสร็จประชุมเสร็จแล้วก็มาประกาศน้องว่าใครอยู่ตรงไหนใครอยู่ unit อะไรบ้างใครจับกลุ่มกับใครทีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกพอประกาศไปแล้วเปก็คือแบบเอ๊ะหนูอยู่อันนี้หรออะไรเงี้ย
อ๋อแล้วก็มีให้เสนอว่าแบบเอ้ยมีใครอยากเปลี่ยนอะไรไหม
ให้เสนออยากเปลี่ยนอะไรไหมซึ่งมีปรับป่ะจาก setlist ไม่มีปรับป่ะถ้า setlist เพลงรวมมันไม่ปรับเลย
ใช่หมายถึงว่า unit เพราะว่าแบบบางที
unit อะ มีความแบบอยากเต้นอะไรตอนแรกฉัน่วางแก๊งโมเน่ไว้เต้นอะไรวะ
ใช จอมโจร
อ๋อใช่คลาสสิโกโดโลโบ ตอนแรกนะคะหนูจะเอาเด็กเล็กให้ยังเป็นเด็กเล็กอยู่แต่เด็กเล็กไม่อยากเป็นเด็กเล็กอีกต่อไปแล้วสามคนนั้น
ใช่
กลายเป็นเด็กเสียบ
กลายเป็น
ซึ่งก็ดีค่ะก็เอาตามใจอยากน้องอยากเต้นก็จัดไปแต่ตอนที่ทำไว้อะค่ะก็ลองดูก่อนพอก็ set กลางอะ set dance อะ dance แบบ dance เลยนะก็ลองดูคือ Rumor น่าจะมีอยู่แน่ๆอยู่แล้วอาจจะตัดเพลงก่อนหน้านั้นบางเพลงออกไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เท่าที่ดูรู้สึกว่าเอ้ยมันไหวมันวันนี้มันต้องได้วะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มันไหวเหรอคะ
มันไหวอะพวกเธอก็ทำออกมาดีมากเลยนะวันเนี้ยไม่ว่าจะต้องขุดพลังเฮือกสุดท้าย
โอ้โห สุดๆอะหลังจากแบบจบท่อนโซโล่หลีดมือแล้วแบบ
จะจบแล้ว
วิ่งกลับไป main stage แบบขาอ่อนแรง
เข้าใจได้เข้าใจเลยเราเข้าใจเลยเพราะเราที่เราเต้นตอน Circle Jam ฉันก็แบบตอนสุดท้ายแล้ว ขุดแรงขึ้นมาเหมือนกันเพราะ Rumor จริงๆอะ Rumor มันจะเหนื่อยค่อยๆเหนื่อยทั้งเพลงอะแค่เพลง Rumor เพลงเดียวอะมันก็ค่อยๆเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วอะซึ่งก่อนหน้านั้นอะมันก็รู้สึกว่าเมลอสกับเมมอสอะพอจะมันแค่แบบตึงอะเป็นแรงแขนแรงจังหวะเก็บ beat อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้แบบใช้ทั้งตัวขนาด Rumor ขนาดนั้นจะไม่ได้หอบมากแล้วก็ค่อยๆมาอะไรต่อ
ริเวอร์
River มิกน้อยเฮ้ยพวกเธอเอาใครเป็นคนบอกให้เอาเสื้อสูท River ออก
ไม่แน่ใจ อุ้ย
คือฉันน่ะคิดในแบบนั้นในหัวว่า
จริงเหรอ
ตอนที่ Rumor ฉันจะให้พวกเธอถอดเสื้อสูทแต่ฉันยังไม่ได้บอก
อ๋อเหรอ
แล้วพอเห็นพวกเธอซ้อมแล้วทำเลยอ่ะหาจังหวะเรียบร้อยแล้วฉันแบบเยี่ยมมากเด็กน้อยเก่งมาก คิดมันแล้ว
เอ้ยแล้วแบบหล่อเลยอะแบบพอเหลือแต่เชิ้ตขาวไทย
คือภาพในหัวฉันอะมันต้องเอาออกแต่ฉันแค่ยังไม่ได้บอก
ยังไม่ได้พูด
แต่พวกเธอก็ทำก่อนฉันก็แบบเยี่ยมมากเลย
เยี่ยมแล้วพวกหนูก็คือหาจังหวะโยนกันเรียบร้อยตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะวิ่งไปไว้ข้างๆโยนเลยจบ
จบจริง
ไม่แล้วหนูอะไม่รู้เลยว่า Rumor จะเป็นดนตรีสดเพิ่งรู้ว่า run through
เอ้า เอาจริงปะฉันก็แบบรู้ว่าฉัน mark ไว้เป็นดนตรีสดเหรอวะฉันจำไม่ได้เว้ย <laughs> ไม่รู้อะแต่ mark ไว้นานแล้วว่าเหมือนเห็นเขาว่า Rumor เป็นดนตรีสดนานแล้วเว้ย
จริง เหรอ อ๋อแสดงว่าหนูแบบไม่ได้หนูนึกว่ามีแค่ Believer ด้วยซ้
หรือว่าคือฉันตั้งใจแน่ๆคือ encore ต้องเป็นดนตรีสดเพื่อความ hard ขึ้นมากๆของคอนและตั้งใจว่าเจ third gen โอชิต้องเป็น
ำอ่าฮะ
และอีท่าไหน Rumor ฉัน mark ฉันเป็นคนคิดหรือครูร้องเป็นคนคิด
Rumor ใช่ ต้องถามครูแหละ
ต้องถามครูอีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆคือขอบคุณมากที่ได้ Rumor มาให้นะคะ
ใช่แล้วหนูแบบเพิ่งรู้วันนั้นแบบตอน run through อะแล้วแบบโอ้โหโคตรมันอะแบบอุ้ย
แบบ วงจากทางศิลปากรนะคะที่ตอนนี้ทางน้องๆ Indie Camp นะคะเอาจริงๆ IR ค่ะทางค่าย IR นะคะก็คือแล้วก็แพลตฟอร์มนั่นแหละเรียกว่า IR แพลตฟอร์มเนี่ยเรียกว่าแพลตฟอร์มนะคะถ้าใน part Music Production เนาะแพลตฟอร์มก็จับมือทำความร่วมมือกับทางศิลปากรแล้วก็ ABAC 2ที่ถ้าจำไม่ผิดนะคะในการพาน้องๆมาแบบคิดว่าน่าจะเป็นไม่รู้ว่าเป็นนักศึกษาหรือเปล่าแต่คิดว่าก็คือทางศิลปากรอะทางคนของทางศิลปากรมาจริงๆเรามีดนตรีสดตั้งแต่แดนดีเหรอแดนดีก็มีดนตรีสดนะแดนดีเอาจริงอะมีดนตรีสดแต่เล่นอยู่ข้างล่างไม่ได้ขึ้นมาบนเวที
ไอ้แบก เออใช่
ช่วงท้ายก็ลุ้นอยู่ถ้าจริงๆแบบเดือนแบบ2อาทิตย์ก่อนหน้าไม่ได้จริงๆพี่ก็ตัดเพลงออกนะ
อ๋อ
แต่เห็นว่าเฮ้ยมันทำได้ว่ะแค่อาจจะยังไม่เป๊ะ
ถ้าตัดเพลงพี่จะตัดเพลงอะไร
น่าจะตัดเมลอน
เมลอนฮูปหล่อมาก
อ่ะทุกคนคะ Rumor บรรจุลงซิงหลักนี่
เออ
ไม่ไหว
เออ
เอาไว้แบบ very very rare ทีแล้วนะ
เออ เออ
ปฏิเสธให้ตรงนี้ไม่มีแน่นอน1,000,000%ถึงแม้เราจะแปลเพลงไว้แล้วก็ตาม no รอดูว่าจะมีเจนไหนอนาคตทำถึงแล้วเราค่อยเอามาเล่น
ว้า อุ้ยแสดงว่าเจนเราทำถึงบ้าบอ
คือจริงๆอ่ะการที่มี band เล่นนะคะมันถือมันเป็นการดัดแปลงแบบหนึ่งซึ่งทางญี่ปุ่นไม่
อ่า
อนุมัติขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ให้เปิดได้ถ่ายช่วง encore หลายเพลงมีแค่เพลงที่เป็น original ที่เราเล่น band แล้วก็สามารถถ่ายกันได้อะไรเงี้ยฝันสลายหนูดับฝันให้ตรงนี้เลยค่ะ <laughs> ผมไม่เอาค่ะ <laughs> สงสารเด็กค่ะเล่น Rumor
เมมเบอร์ก็ไม่เอาค่ะ
member ไม่น่าลอยไม่น่าไหวค่ะพาวงกลับมาเหรอไม่ค่ะทุกคนมันได้ perform แต่ว่ามัน ไม่ได้ perform ได้บ่อยๆค่ะมันต้องซ้อมกันหนักมากแล้วก็ไม่ใช่ว่าสามารถจะเปลี่ยน
เออใช่ใช่
blocking กันได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ center แต่ละเพลงเชอเป็นคนเลือกค่ะแต่ว่าก็มีบางคนที่มันไม่ได้ลงตัวแต่ก็พยายามกระจายรวมถึงก็รู้สึกว่าแต่ละคนจะมี scene เด่นของตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มากก็น้อยคือตอนซ้อมมันก็มีจังหวะที่น้องงอแงกันแหละทุกคนนะแบบหน้าแบบ เต้นเต้นยังแบบเก็บลายยังเบากันอยู่อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายอะเต็มเหนียวทุกคนเลยดีใจมากๆแล้วก็อาราชิก็เท่มากสวยมากแซ่บมากคิสวาก็โอ้เด็กน้อยโตกันแล้ว น้องโยบอกพี่เชอร์หนูทำได้ไหมได้ลูกดี
อืม
แล้วตอนจบมีกัดปากเลยน้องโยอะ
อ่าน่ะธรรมดาที่ไหน
แบบอ๋อ น้องโตแล้วตอนจบแล้วก็ Return Match Lover แล้วก็อาจารย์เชียร์พวกอยู่ก็ดีไซน์กันเอาเองนะฮะแก๊งนี้
ลายประสานเอิร์ธคิดนะคะ
ใช่วันนี้ทำได้ดีนะคะวันนี้ทุกคนทำได้ดีมากเลยใน part ของเหมือนช่วยเติมเต็มกันและกันจนโชว์มันออกมาแบบ balance ดีแบบส่วน part ร้องก็ร้องดีมากส่วน part เต้นก็เต้นไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วน perform สดใสก็สดใสไปเลยแต่พวกเราไม่ค่อยชินกับการ hype คนในระหว่างเพลงเท่าไหร่ไม่ค่อยพูดระหว่างเพลงเท่าไหร่
อินเซกิหนูไม่ได้พูดอะไรเลย
เห็นแล้วฉันแบบว่าฉันเปิดไมค์เธอดังนะเธอกรุณาพูดให้หน่อย
ไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่พูดอะไรเลยไม่มีเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ
ไม่รู้จะพูดอะไรอะ
เงียบกิ๊บแล้วก็เปจิกกี้เหรอคะแน่นอนค่ะ candidate มิวจิกกี้ ใน gen 3ของเชอร์มีอยู่3คนปาเอฮูโมเน่โมเน่เราจัดให้ตอนโรโชว์ไปแล้วเหลือปาเอกับฮูแล้วเราก็ฮูมันเด่นมากอยู่แล้วในความเป็นกัปตันในนู่นนี่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็พี่ staff สั่งคนนี้คนเดิมที่ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาออกไปเป็นที่ปรึกษาเฉยๆนานๆโผล่มาทีเนี่ย ก็ได้บอกไว้ว่าเชอร์มันต้องคนนี้แล้ว เพราะมัน peak ที่สุดแล้ว <laughs> เราจะจับให้คนนี้มาเต้นเพลงนี้ในเวอร์ชันอื่นๆนะเวลาอื่นไม่ได้แล้วจริงๆเชอก็ใช่พี่ถึงแม้ว่าจะเจอน้องปาเอทำหน้าแบบ เชอ
อ๋อใช่ที่จะเล่าว่า
ทำไมวันนี้เราอยู่ตรงนี้เลยทุกคนเป็นณบริเวณนี้ที่
ช็อก คือแบบทุกคนแบบเฮ้ยน้องแบบ
คือเหมือนเชอทำ setlist เสร็จแล้วแล้วเชอประชุมเสร็จแล้วเคาะแล้วอะไรสักอย่างแล้วก็แบบอยาก spoil gen 3หรืออะไรสักอย่างแล้วก็แบบเมื่อไหร่จะได้รวมตัวเจอ gen 3ประชุมก็มันยากมากงานมันเยอะมากรวมตัวกันยากมากเลยเราก็เลยแบบวันนั้นนั่งกินข้าวอยู่มั้งแล้วก็นั่งคุยกับใครสักคนอยู่ตรงเนี้ย gen 3สักคนอ่ะแล้วก็ spoil ไปเรื่อยๆจนน้องแบบพี่บอกเหอะแล้วเราก็แบบมันก็ไลน์รวม gen 3ให้ครบเรียกมารวมกันนะห้องนี้นั่งกินข้าวแล้วเชอก็นั่งกินข้าวไปแล้วก็อ่ะมาครบแล้วเหรอโอเคก็เปิดแล้วก็แบบ
เฮ้ยจริงๆอ่ะอัดคลิปไว้นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าปล่อยได้หรือเปล่า
เอ้ยนี่น่าจะมีคนอยากได้คนอยากไปตัดต่อเบื้องหลังอ่ะเอาไปดิ
อ่า บอกเลยนั่นแหละแล้วทีนี้ก็อ๋อที่จะเล่าว่าแบบมีเสนอว่าแบบใครอยากเปลี่ยน unit เพลง unit อะไรไหมอะไรเงี้ยก็แบบทุกคนก็แบบ
ตอนแรกฉันให้เธอเป็นพระจันทร์เสี้ยวอยู่แล้วปะ
ส่งมา
เป็นเพลงอื่นนะ
เป็นเพลงอื่นเป็นเสียงของใบไม้
อ๋อ ตอนแรกเป็นเสียงของใบไม้ทุกคน
ใช่แล้วทีนี้แบบทุกคนก็ส่งมาว่าแบบอยากเปลี่ยนอะไรใช่ปะน้องเป้บอกว่าไม่เอาเปจิกี้ได้ไหม
ทุกคนก็กลายเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่
ใช่หนูก็ตอบไปว่าอันนี้ไม่อนุมัติค่ะ แบบไม่รับไม่รับไม่รับคำร้อง
ไม่รับคำร้อง
เธอต้องเต้น
แต่ต้องเต้นตอนเปชิกขาตอนเห็นครั้งแรกเราแบบอู้ ทำไม่ได้วะ <laughs> ทำไม่ได้ทำไม่ได้จ้า
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.